สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตกแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะ นักเรียนลองสังเกตใบงานชุดที่มีต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็รูปภาพตกแต่งนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็ให้นำภาพที่เป็นต้นคริสต์มาสนะคะ ที่คุณครูให้ไปเนาะ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ รูปภาพที่เราเห็นแล้วก็ส่วนใหญ่ต้นคริสต์มาสนะคะ ก็ระบายสีเขียว ให้นักเรียนระบายสีเขียวไปก่อนนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะคะ แล้วก็ระบายสีตามใจชอบค่ะ และเมื่อนักเรียนนะคะ ระบายสีรูปภาพตามที่นักเรียนชอบแล้วนะคะ อาจจะไม่หมดทุกตัวเลยก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าให้นักเรียนเลือกตัวที่นักเรียนชอบนะคะ แล้วก็พอเราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนตัดนะคะ ตาม ตามขอบตามรูปนั้นๆได้เลยค่ะ และพอนักเรียนตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็ลองนำภาพที่นักเรียนตัดแล้วก็ระบายสีนะคะ ลองเอามาวางนะคะ แล้วก็เอามาทาบดูกับต้นคริสต์มาสของเรานะคะ ขยับตกแต่งดูว่าเราจะวางตรงไหนดีนะคะ หรือว่าเราลองทาบดูแล้ววางดูแล้วเรายังไม่ถูกใจยังไม่ชอบใจนะคะ นักเรียนก็สามารถระบายเพิ่มเติมรูปภาพอื่นๆได้เลยนะคะ และเมื่อเราได้ภาพที่ถูกใจแล้วนะคะ อุปกรณ์ถัดไปที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือกาวนะคะ กาวคุณครูยกตัวอย่างเป็นสองแบบเนาะ กาวแท่งที่เป็นแบบน้ำแล้วก็เป็นแบบสติ๊กนะคะ ก็ที่มันจะแห้งๆไปนะคะ หรือถ้าใครคิดว่าหนูไม่มีกาวแบบนี้นะคะ ก็อาจใช้เป็นกาวลาเท็กซ์ได้ หรือคิดว่าถ้ามันจะไม่อยู่นะคะ อาจจะใช้เป็นพวกกาวสองหน้าแบบบางก็ได้ค่ะ ลองติดดูนะคะแล้วภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ ก็คุณครูเอาเอ่อรูปภาพนะคะ ที่เราระบายสีนะคะ เอาไปวางไว้ก่อนเนาะ พอเราขยับเรียบร้อยละ อ่า เราจะวางจุดนี้นะคะ ชัดเจนละ คราวนี้อันดับถัดไปนะคะ เด็กๆก็หยิบกาวขึ้นมา แล้วก็อ่าพลิกด้านหลังมา แล้วก็ทากาวนะคะ แล้วก็ติดลงไปที่ต้นคริสต์มาสของเราเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คุณครูติดให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะคะ เด็กๆอาจจะเอ่อมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ หรือว่าจะติดนะคะ ตามที่เราชอบก็ได้ ไม่ต้องเหมือนคุณครูก็ได้ หรือนักเรียนอาจจะเพิ่มเติมความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง หรือตามตัวอย่างในการ์ตูนในทีวี หรือในรูปภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ อาจจะเพิ่มเติมเป็นเส้นสายรุ้งนะคะ หรือว่าตุ๊กตาตัวอื่นๆก็ได้นะคะ เด็กๆลองฝึกทำดูนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปให้คุณครูดูด้วยนะ